เจ็ดวิ เจ็ดวิเจ็ดวิ
Oh, oh, so nicht. Jetzt die Kerze ausgegangen, Willi.
เอ้ย
What the f- <laughs>
<laughs> ก้มลงไปดูทำไม <laughs> เฮ้ยน่ากลัว
Yo, what's up, bro?
เอาอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อยเหี้ยเหยียดผิวอีกแล้ว
<laughs> กูว่าแล้ว
Yo, what's up, bro?
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่เหยียดผิวไอ้สัส
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วไอ้ช่องนี้มันเอาอีกแล้ว
เหี้ย
แม่งไอโยวัสซับบอย
นิก นิกนิก้าเบบี้
ไอ้เหี้ย ผมต้องดูอันนี้ของเมื่อวันก่อน
โอเค
Yo, what's up, bro?
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยเหยียดลูกเจี๊ยบเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ่ายรูปไง
นี่เต็ม
เซล
โอ้ย
เต็มเต็มเต็ม
ฟี่อะ
โอ้
เต็ม
เขินเขินเขิน
เขินอะไรเหรอ
มุกแหละเอาฮาแหละจริงๆ
เขินอะไรเขาเซลฟี่ <laughs> ไอ้ตัวเซิร์ฟเวอร์
ไอ้โยสบ
คำเลิฟรู้จัก Slap Chop ป่ะ
เฮ้ยอย่าเล่นกับไฟ Wireless gas ฮะ
เอ้า ไอ้เหี้ยไม่มี what the
Wireless gas ไง
<laughs> ไอ้เหี้ย ได้ด้วยเหรอวะสมัยนี้
Wireless gas ได้ยังไง
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด
น่ากลัวน่ากลัว
มันเป็นค้างท่อป่ะ
ขังท่อดิ
เออน่าจะ มีอยู่ตรงหัว อันตรายเล่นนั้นมันฝามันเปิดไว้
อันนี้ปิวคืออะไรตัวเหลือง
ไหน
ฝนตกใหม่ป่ะ
Weird weather ไง มาแล้วอุ้ย
ๆอุ้ยไอ้เหี้ยปลามาได้ไงวะ
อันนี้ช่องเฟลอาร์มี่เหรอ แก๊สบลูทูธแก๊ส
นี่ไงล่ะเซิร์ฟบอร์ด
ไอ้จอร์จี้
บลูทูธไม่มีหรอก
<laughs> โทษที
จอร์จี้
เอาแขนหัก
ไม่เจ็บ
เจ็บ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  อืม เห็นมานักต่อนักแล้ว
<laughs> ก็สนุกดีไม่เจ็บหรอกสนุก
สนุกดีเลยเหรอ
ไม่โปรไงคนนี้ไม่พวกไม่โปร
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ทำไมมันเก้เก้กังๆอะวะ
นี่แหละ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหแรงเลย
แรงดิ
ยี่ลมแรง
ลมแรงไม่ควรเล่น
Uh, honestly, it's right over my head a sec.
เปี้ยง
อุ
ฟ้าผ่านั่นไง้ล่ะกูว่าแล้ว
ย
เซตแหละไอ้เหี้ยมันรู้ว่าฟ้าจะผ่าไม่งั้นมันไม่หยิบกล้องหรอก
เหรอ ว่าเรารู้ได้เลยวะ
นี่ไงนารูโตะคุง
เขินเขิน
เนี่ยซาสึเกะ ซาสึเกะ
Watch van YouTube video
อืม
<laughs> เฮ้ยไหลไหล
โยนแม่งเลยนะ
<laughs> เฮ้ยอย่าทิ้งอุปกรณ์
เฮ้ยเหี้ย เนี่ยเนี่ยบอกคลิป
นี่ไงฝนตกใหม่
ลมมันไม่แรงหรอก อุ้ย ลาก่อน
เนี่ย
ลาก่อน
โอ้โห เหี้ยไปทั้งนั่งร้าน
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ
ไปทั้งยวงบอกให้
โอ้โหจบแล้วนะ
จบจริง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
พังหมดแล้ว
ค่อยๆลง
เหี้ยเก็บกันหนักเลยนะ
จริง ไอ้ยูสปรู
อืม
อืม
ยังไงนะ
<laughs>
ดูดูดีๆดูดี
ดูดูอีกทีแล้วกันนะเขาทำให้ดู
ๆทำงี้ทำงี้ นี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หมดเชื่อกูไหม
โอ้
อืม
นี่งั้น
อืมจบแล้วหาไม่เจอจบแล้ว
อืมก็หาไม่เจอเลยทีนี้
ทำกันได้
ตั้ง ตั้งใจหาลูก นั้นด้วย
And right down here is the penis of snow my wife
เนี่ยขุดยันตาย เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
found.
เฮ้ย
What is that again, honey?
อะไรเอ้ย
Is that a snow penis?
สโลนัส
มีโกโปรหน้ารถด้วย
เรียบร้อยไหม
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย อือหือ
อือหือ ชีดมากเรียบร้อย
ตัดหน้างี้ก็เรียบร้อย
มันหมุนว่ามันลื่น
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยทำอะไร
ไปแล้ว
โอ้
หนาวหนาว
อ๋อ
อืม
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาเอา
เอ้า <laughs> ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
หาทางออกก็ขุดหาทางออก
พูดนะออกเลย โอ้โหอย่างหนาเลย
แมวเวน อืม
มันไม่เย็นมือเหรอวะ
ก็มันจะออกจากบ้านนะ
No.
อืม
Oh, I know. I don't like it either. I know. It's terrible, isn't it?
อะไรจะบอกไว้เจอ
Go away.
เขาไม่ชอบอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ชอบสโนว์อ่ะ
แล้วฟรีอย่างนี้
ใครไปแอบถ่ายเขาว่า
ขำขำพี่ครับ
Oh shit, that's a person.
เฮ้ย
อ้าว
อืม
เล่นหรือว่าอะไร
อุบัติเหตุเปล่า
ถ้าไปทำยืนตรงนั้นกูว่าเล่นแล้วล่ะดูจากทรง อืม
แล้วยาวโอ้ย
หัวทิ่มสักทีนึงนะ เออ
ไปแล
ยาวแล้
ว
จะได้จบจบไปหัวทิ่มสั้กทีนึงจะได้จบจบ้
วยาวแล วไอ้เหี้ยเอ ย
ไอ้สัตว์จอจี้
โอ้โห
เป็นระเบียบเหรอวะ
แม่ง แม่งมาทุกบ้านเลยมาทุกบ้านเลย
ไม่เป็นระเบียบ
มึงเคย มึงเคยรู้จักวิบากแมนปะวะคำเลิฟ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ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 
<laughs>
คุณคุณ
ไอ้เหี้ยกูหาคลิปไม่เจอหาไงดีวะ
วิบากแมนมันเป็นไงวะคุณคุณ
มันอยู่ใน Facebook เนี่ยวิบากแมน
ใช่มันอยู่ใน Facebook เลยกูหายังไงดีวะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก เขาจะหยุดรถได้ยังไงเอาหินไปขัดที่ล้อดิครับ ไม่ไหวหรอก ต้องเสียสละเอารถมาขวางสักสองสามคัน
อืมอืม
นี่เป็นไง
นี่
หล่นหล่นสักทีนึงอะ
<laughs>
สักทีนึงให้เหมาะกับชื่อคลิปหน่อย ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงมีคลิปงี้ในนี้ได้ไง เออ ฟันแตกไปหนึ่งทีอุ๊ย แรงด้วยนะ
พี่เจอแต่ภาคสองอะวิบากแมน
อืม ไม่บอกแมนภาคสองเหรอ
ใช่เหรอ
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยรับด้วยสัตว์
ไป คนเราไม่ควรไปยืนบน แอ่งน้ำป่าวะ เฮ้ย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 
หายนะหายนะ
ชอบใจชอบใจใหญ่
ยังไม่ทันลงน้ำเลย
ไอ้เหี้ยแกล้งหมา
นี่อีกตัวหนึ่ง มีแรงข้าง เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
จบไหม จบไหมกระจกรถ
You guys okay?
That's it?
โอ้โห
The mirror and this? Not a scratch.
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยอันตราย
อย่างโยกอ่ะ
หล่นได้ทุกเมื่อเลยเนี่ย โอ้ โห
อย่างแรงอ่ะ
โอ้โหแรงไปเปล่าแรงไปเปล่า
แรงวะ
แรงไปเปล่า กินน้ำ ไอ้ไอ้เหี้ยจะยืนยังไม่อยู่เลย <laughs> จะกินน้ำ
ยืนยังลำบากเลยครับ
จะยืนยังยืนไม่อยู่เลย นี่เช็ดปากด้วย
ไอ้เหี้ยเหมือนเป็นสันนิบาตอะ
อะไรวะ
อืม
เรียบร้อย
อืม
Oh, this is so fucking stupid. I flooded the engine.
ดับ เป็นจิตเดท
ร้อยจริง